ลุงแมนชายโชคร้ายที่ต้องพิการเพราะมีน็อตฝังอยู่ที่หัวเพราะอุบัติเหตุในวัยเด็ก วันนี้เขามาสู้เพื่อภรรยาที่เขารักกับความหวังที่จะลบล้างหนี้ที่กู้มาทำไร่อ้อยเสียงร้องจะช่วยให้ฝันของลุงแมนเป็นจริงได้หรือไม่
ใครใจดำหนอทำเธอเศร้า จึงซึมเศร้าเงียบเหงา ฤดี คงเสียที่คนเลวชะกัน เขา หวานวาจาพลานพลาพรหมจรรย์ บั่นเอา ความเศร้า น้ำตาล ผ่านจืด ไม่ยืดไม่ยาวเหม็นข้าวน้ำตา กิน ข้าวปลาเสียบางก็ได้ คน ห่วงใยอยู่ไกล บางอ่อน คอยอาวรณ์และเวทนา เปิดหน้า ต่างมอง เห็นน้องโศกา อยากฆ่า ตัวตาย เสียตัวตกเตียง แค่เพียงหนึ่งชาย อย่าตายเลยน้อง เอ๋ย ใหญ่ ไม่ปองหันมองตัวพี่ คนพักดี อ่อน ยัง อาวรณ์งามงอนอย่างเคย ถึงหมด ราคา พี่ไม่ว่าเลย ไม่เคยย่อท้อ ลูกเจ้า ในท้อง พี่ปองเฝ้ารอ เป็นพ่อ ให้น้อง เอง
เออจิตมัน
เสร็จแล้วอะ
เหมือนว่าเสียนะพอมันมีช่วงช็อตปุ๊บเนี่ย
เออ
ไม่เกี่ยวกับสมองอะ
อาจจะเป็นเพราะน็อตที่มันทับอยู่
ครับ
เหมือนตอนที่จะร้องใหม่อะ
อืม
นึกว่าเอ๊ะเราจะร้องเพลงอะไรนะ
ใช่ แล้วก็นึกด้วยว่ามันขึ้นอันนี้หรือเปล่าเพราะมันมีการกดประสาทอยู่กดสมองอยู่นะก็ถือว่าผมถือว่าก็เก่งมากแล้วนะ
อา อืม โอ้โฮสุดแล้วนี่ขนาดไม่สมบูรณ์นะ
คือถ้าสมบูรณ์เนี่ยผมว่าเขาจะเนียนแค่ไหนก็ไม่รู้นะต้องฟังจากครูบาอาจารย์เชิญอาจารย์แม่ครับ
อื ม
โอ้ยเก่งมากค่ะเป็นคนที่มีพรสวรรค์มาก แล้วก็แกะลูกเล่นของพี่เป้าสายันได้ดีแล้วก็อารมณ์เพลงดีมากวันนี้เนี่ยนะคือแค่พลังเฉยๆแค่พลังเพราะว่าด้วยความที่ร่างกายมันไม่สมบูรณ์ข้างหนึ่งแล้วยืนก็ต้องคอยขยับอยู่เรื่อย
อืม
แล้วมันมีผลกับสมอง มันอาจจะมีบางช่วงที่ลืมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ยังไงก็แล้วแต่มันก็เพราะมากแล้วเก่งมากค่ะชื่นชมค่ะพี่จ้ะ
อืม ลุงแมนจ๋า นี่ขนาดเขาไม่สมบูรณ์นะเรายังฟังแล้วเรายังแบบอุ๊ยตายแล้วเสน่ห์ในการเอื้อนเอ่ยของลุงการที่แบบ รักสายัณห์น่ะเนาะ ชอบอะเป็นสาวกอะเลยแกะได้ทุกอย่างเลยอย่าไปโมโหตัวเองเลยลุง คือน็อตมันอยู่ในสมองเราอะมันเป็นอย่างที่ลิงบอกอะมันอาจจะมีช่วงหนึ่งที่ทำให้เราช็อตอะ จึ๊กไปอย่างเงี้ยมันมีบ่อยนะเท่าที่เราดูที่เราคุยกับลุง2 วันนะอาการลุงแบบนี้มีบ่อยมาก
ครับ
นะ รักลุงซะละพวกเราเนี่ยทำไงดี ขอให้ลุงอยู่นานๆนะพยายามอยู่ไปเรื่อยๆนะลุงนะ
ครับขอบคุณ
ค่ะขอให้โชคดีค่ะ
ลุงแมนเป็นคนที่เนื้อเสียงมีเสน่ห์มากเวลาร้องเพลงนะฮะทุกคำเลยที่ปล่อยออกมาเนี่ยตั้งแต่ที่ขึ้นเลยตั้งแต่เพลงแรกแล้ว ใคร คือเขาขึ้นมาคำแรกเนี่ยคือมันฟังได้เลยแล้วเพลง
เหมือนฟังเทปเก่าๆเลยเนาะฟัง
ใช่ค่ะ เพลงของครูชนอันนี้เป็นเพลงทำนองไทยเดิมชื่อว่าเพลงดาวทอง ซึ่งเวลาที่ครูเขียนจากไทยเดิมเนี่ยเพลงของครูชนเนี่ยจะเป็นเพลงที่ต่ำแล้วต่ำลึกลงไปเลย แล้วเวลาสูงก็จะสูงปี๊ดขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยฮะลุงแมนมีเสน่ห์ตรงที่เสียงต่ำด้วยนะ
ใช่ต่ำก็ไม่บอดสูงก็
อืม
ต่ำไม่บอดมันมีท่อนอยู่ท่อนนึงนะคะเขาหวานวาจาเขาหวานคำว่าหวานลงไปอ่ะคือ
ดี เขา หวานวาจา
เขา
ฟังได้อะ
ลงคอที่ได้เพราะมากอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงเขามีเสน่ห์มากเลยลุงและการที่ปล่อยเสียงออกมาเนี่ยนะครับมันเป็นความเป็นธรรมชาติคือมันฟังแล้วมันสบายอะฮะพวกเรารับสารมาแล้วมันคือฟังแล้วมันสบายโชคดีนะลุงนะ
แชมป์หนึ่งสมัยของเรานะครับลุงแมนจากสุพรรณบุรีนะครับนี่ธกส.ที่กู้มาเช่าที่ทำไร่อ้อยเป็นหนี้ 185,799 บาทนะครับตอนนี้ลดหนี้ไปได้ 10,000 เหลือ 175,799 บาท อีกหนึ่งคนสู้ชีวิตนะครับพี่จอยจากนครปฐมนะครับนี่กองทุนหมู่บ้านที่กู้มาจ่ายค่าเทอมลูกและค่าใช้จ่ายในครอบครัวและดูแลรักษาลูกครับเป็นหนี้ 25,000 บาท ใครจะได้เข้าไปหาไมค์หมดหนี้จะยังคงเป็นแชมป์อยู่หรือไม่หนึ่งคะแนนแรกผมจะขอจากพี่สุนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะก็ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านนะคะทั้งพี่แมนแล้วก็จอยนะแต่วันนี้พี่สุขออนุญาตตัดสินด้วยเสียงเพลงค่ะขอเลือกค่ะ
แชมป์ของเรานะครับหรือ พี่จอยคนสู้ชีวิตคนใหม่ หนึ่งคะแนนแรกนะครับ ใครจะได้รับมัน
พี่แมนค่ะ
ลุงแมนครับ1-0นะครับตอนนี้ลุงแมนนำอยู่1คะแนน คะแนนที่2นี้ผมจะขอจากพี่ฮายนะครับถ้าพี่ฮายให้ลุงแมนลุงแมนจะเป็นแชมป์อีก1สมัยส่วนพี่จอยกลับบ้านครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะวันนี้ก็ทั้งสองท่านก็ มารายการของเราก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆกลับไปเนาะ ที่สำคัญคนที่ไม่ได้ไปคว้าไมค์ก็ได้กำลังใจจากพวกเราไป วันนี้ขออนุญาตเลือกค่ะ
อย่างที่บอกครับถ้าให้ลุงแมนลุงแมนจะเป็นแชมป์อีกหนึ่งสมัย ได้เข้าไปหาไมค์หมดหนี้ส่วนพี่จอยกลับบ้าน คะแนนที่2นะครับ จะเป็นของใคร
ลุงแมนค่ะ
ลุงแมนครับ2-0นะครับลุงแมนได้เป็นแชมป์อีกหนึ่งสมัยได้เข้าไปหาไมค์หมดหนี้นะครับพี่เอครับ1คะแนนให้ใครครับ
ลุงแมนครับ
ลุงแมนครับ3-0คะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับผมวันนี้พี่จอย ไม่ได้นะเข้าไปหาไมค์หมดหนี้นะ ทำไมถึงมาไมค์หมดหนี้
ก็คือ ก็อย่างที่บอกค่ะก็เหมือนแบบ คือมันมีโอกาสก็อยากจะมา ก็จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะแต่ว่า ในเมื่อโอกาสมันมาถึงเราเราก็ต้
อืม
มาใช้
ดีค่ะ
องคว้ามันไว้
จ้ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
มันจะได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ต้องทำมัน
แต่ก็ขอมาแล้วก็อยากมาเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ เหมือนถ้าเจอเหมือนจอยนะคะ อยากให้ทุกคนสู้เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะเพราะว่า เสียงเพลงเนี่ยดีด้วยอ่ะเป็นสิ่งที่ทำให้เรา ผ่อนคลายได้เยอะ อยู่คนเดียวก็ร้องเพลงอย่างเงี้ย บ้าๆบอๆทำไปเรื่อย
อืม
แล้วก็ดีขึ้น ค่ะ
อยู่ที่คุณผู้ชมเลือกใช้ชีวิตนะครับ ทุกคนต้องตายเหมือนกันหมดแต่คุณจะเลือกตายแบบใจฝ่อ เหมือนที่คณะกรรมการบอกหรือคุณจะเลือกตายแบบใจฟูเท่านั้นเอง พี่จอยรับ 5,000 บาทกลับบ้านครับ
และก็ถึงเวลาที่เราจะไปเอาใจช่วยลุงแมนกับการค้นหาไมค์หมดหนี้ครั้งที่2ว่าวันนี้โชคชะตาจะนำพาให้หมดหนี้หรือไม่
ตอนนี้ สมัยที่2ของลุงแมนลุงแมนเหลือไมค์อยู่ทั้งหมด18ตัว1ใน18ตัวนี้นะครับมีอยู่1ตัวที่เป็นไมค์หมดหนี้หาให้เจอถ้าเจอจะหมดหนี้ทันทีเมื่อหมดหนี้นะครับ M150 มอบทุนชีวิตให้เป็นแรงใจในการฮึดสู้ชีวิตอีก 50,000 บาทครับ อยู่ที่ลุงแมนแล้วนะครับว่าจะหาเจอหรือไม่ขอโชคเข้าข้างลุงแมน หาให้เจอถ้าพร้อมแล้วหาให้เจอครับ ไมค์ตัวไหนจะเป็นไมค์หมดหนี้นะครับ หนี้ 185,799 บาทจะ หมดในวันนี้หรือไม่ หาไมค์หมดหนี้ให้เจอครับ ถ้าเจอหมดทันทีครับและรับเพิ่มไปอีก 50,000 บาทจาก M150 เอาละลุงแมนจะคุยกับป้าไหมลูก
ก็แล้วแต่
เอาแล้วแต่ป้าบอกแล้วแต่ หลาน จะให้หลานเลือกเหรอ คนนี้เหรอลูกเอามา หนูเดินมาจิ้มตัวไหนลูก
อา
หมายเลข14หลานจับหมายเลข14ลุงแมนล่ะครับ จะเลือกหมายเลขอะไรนะครับ จะเชื่อหลานก็ได้หรือจะเชื่อตัวเองก็ได้ลุงแมนเลือกใหม่หมายเลข
14ครับ
14เพราะหลานเดินมาจับให้พร้อมนะครับ ขอให้ไมค์หมายเลข14เป็นไมค์หมดหนี้ของคุณ ลุงแมนเลือกมาทางด้านนี้ เป็นครั้งที่2แล้วนะครับ หมายเลข14ถ้าใช่ 235,799 บาท ลุงแมน จะหมดหนี้หรือไม่ หมดหนี้ หมดหรือไม่หมด เตรียมตัว ร้องครับ เฮ้ยไม่ใช่หมายเลข14นะครับลุงแมน โอเคเอาถอยมาถอยมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบ โอ้หมายเลข14ไม่ใช่ไมค์หมดหนี้นะครับ นี่ 185,799 บาทไม่หมดแต่ก็ลดไป 20,000 เหลือ 165,799 บาทครับ ก็ยังดีนะยังไม่หมดแต่ก็ลดไป 20,000 แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ไมค์หมดหนี้คือเลขอะไรพี่จอยลองเลือกเล่นๆพี่จอย
5 กับ 7
13ค่ะ
13เอาใกล้ๆกันเลยเบียดเบียดเบียด
เลขตัวเดียว
เอาเลขข้างเคียง
เลขตัวเดียว
เลขตัวเดียวเหรอ
4เต้
โอ้ย2 ตัวว่ะ
เฮ้ยศูนย์แล้วว่าศูนย์เลข
18
เลข2 ตัว
อะ
10เลข10เลข15เลข 10 16
หมายเลข
โอ้
แต่อยู่ใกล้มาก อยู่เทือกนี้จริงๆโอ้โหมาใกล้นะเนี่ย
โอ้
ลุงแมนอยู่ในใจบ้างไหมผมเห็นลุงเดินตรงนั้นน่ะ
อยู่แถวเนี้ย
ดูครับ
ใจตัวเองอะสมมติว่า
ใกล้แล้วลุง
ถ้าไม่ได้ถามหลานลุงแมนจะเลือกเบอร์อะไร
ไม่มาว่าจะเรียกเบอร์15ครับ
จะเลือกเบอร์15แต่หลานมาหยิบเบอร์
เอาละใกล้เคียงแล้วอีกไม่ไกล
14 แต่ออกเบอร์ 16ตอนนี้
อ๋อ
M150 ก็ยังไม่ได้แจกรอหมดหนี้ก่อนนะครับ ร้องให้เต็มที่ครับถ้ามีหนี้และมีเสียงร้องมาที่เวทีชีวิตแห่งนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง Workpoint หมายเลข 23 เป็นกำลังใจให้กับคนที่เป็นหนี้ทุกคน เรามีพื้นที่มากพอสำหรับคนไทยที่เป็นหนี้ไมค์หมดหนี้สวัสดีครับ
ชีวิตคนลำบากลำบนต้องอดต้องทนสู้ไป รักดี ทำดีเอาไว้ต้องมีวันไหนที่มันเป็นวันของเร ท่องไว้ทุกนาที ชีวิตต้องดีขึ้นให้ได้
เธอเปรียบเสมือนดั่งแม่ของน้องหมาที่ถูกทอดทิ้ง
ตอนนี้ป้าสำเนียงเลี้ยงอยู่กี่ตัว
9 ตัวค่ะ
เริ่มจากบางตัวเนี่ยเอามันมาเลี้ยงตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเนี่ยแม่มันโดนรถทับ ตัวหนึ่งเราก็เอามาเลี้ยง
ใช่
ก็ไปซื้อนมมา
แล้วก็จับปากหมาบีบแล้วก็เราก็เอานมจากปากเราใส่ปากเขาค่ะ
ทุกวันนี้ป้าเลี้ยงเขาป้าไม่คิดว่าตัวเองจะลำบากค่ะ แล้วก็ป้ารักเขาเหมือนลูกค่ะ